สวัสดีทุกคน สวัสดี ของวันใหม่ทุกคน
เนาะ
สวัสดีจ้าผู้ใจดำแอดเวนเจอร์
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ พามากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็คือเฮามากินข้าวทุกคนกินข้าวเที่ยงเนาะ
คิดอย่างบอกก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเออ
ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วทุกคนบ่ายสองแล้ว
เอา
มากินก๋วยเตี๋ยว
อืม
อยู่ร้านนี่แหละอำเภอบ้านม่วงนี่แหละว่าเฮาบ่ได้ไปไกลทุกคนก็อยู่แถวบ้านอายคนนี่แหละตั้งแต่เฮามาเฮายังไม่เคยกินเลยยังไม่ได้กินเลยก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม ยังไม่ได้กินแล้วรอบนี้ยังไม่ได้กินเลย
ตั้งแต่มายังไม่ได้แตะเลยก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออ จัดไปจากสองถ้วยวันนี้
มาไทยนะ พิเศษหน่อยได้ <laughs> สั่งไว้ละ
เออสั่งไปก่อน แล้วบททำแซ่บก็สั่งอีก
เนาะไข่หมูอิ่มก็สั่งอีก ตอนนี้ก็คือมานั่งทานด้านในทุกคนก็คือบรรยากาศดีแห้งอ่ะ โอ้ครั้งแล้ว แบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเอ๋ทุกคนนี่แล้วก็มีเพลงให้พังพร้อมนี่โอ้คักคักคัก อ่ะเดี๋ยวรอชิมทุกคน
เออ เอาถ้าชิมมึงเด้อ
ถ้าชิมบ้างเด้อนี่นะอุ้ยมาไกลแล้วแหละคุณนะไกลแล้วแหละ
กินข้าวก็ได้สั่งข้าวพี่ก็ได้
มีทั้งเมนูข้าวนี่ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมีข้าวนะ
มาทุกคนตอนนี้ก็คือเมนูของเราก็มาแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะ
มากินกัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่พิเศษทุกคน
สอนเบิ่งสอนนี่
พิเศษหมู
สอนบักใหญ่นึง
ซอสบักใหญ่นะนะ
มามา
มาทุกคนลุยเลยลุยเลย ไม่รีรอนะจ๊ะนี่ thank you จ้า มาเดี๋ยวมากินกันทุกคนอุ้ยสูตรน้ำมั้งเนาะ
ต้องไปสั่งซุปเปอร์พิเศษ
สูตรน้ำร้อนๆ
ซุปเปอร์พิเศษ
ซุปเปอร์พิเศษเนาะ
อืม
ถือว่าใส่ได้อยู่
โอ้แซ่บเลยล่ะ
ถือว่าแซ่บนะ
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยเนาะ
พิถีพิถันความสะอาด
ความสะอาด
อืม
ร้านหน้าหนังทุกคน
อืม
สั่งอีกบ่
เอาสั่งอีก
ข้าวบะอิ่มกับซิเบิร์นนี่ทุกคน วิทย์ไปแล้วทุกคน เทศกาลลอยกระทงทุกคน มีอย่างอีกบ่เนี่ย เดือน12เนาะ
เออ
ธันวาคมกะ
เหรอ
เข้าดาวทุกคนแล้วกะ วันคริสต์มาส
คริสต์มาสเขาดาว
เนาะ วิทย์แล้วลอยกระทงกะ แล้วรอเดือนหน้าทุกคนมีเทศกาล2เทศกาลเลยนะ อร่อยไหม
อืม อร่อย
อร่อย
ก็บ่ได้กินเพื่อนล่ะ
เนาะ
บ่ได้กินพร้อมกันเหรอ
ยังไม่ได้กินเลยยาสองคน
บ่ได้กินเลย ไปกินอยู่เด้ไปกินอยู่ทำพะแดนน่ะ
จังเลย กินที่ใจ แม่นบ่
อืม
เอ้าบ่
อืม
ลืม
อืม กินทำพะแดนน่ะ
เนาะ
เออ
เสียไปเลยหาอะไรกันเลย
อ่ะ พี่ไปกินบ่ล่ะ
บอกไก่
ไก่บ่ <laughs> นี่ล่ะอันนี้ก็แซ่บ
แซ่บละสูตรเดียวกันนะ
อืม
ตรงนี้ก็คือเราก็กิน ข้าวอีกเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวจะมาแวะตลาดก่อน จะมาซื้อนี่ ซื้อกล้วยทุกคน ร้านกล้วย
โอ้ยปิ้ง
ร้านจีกล้วยจีมันเนาะนี่กล้วยปิ้งทุกคน มาโดนแล้วบริกิน สวัสดีจ้า
จ้า ไม่แล้วมา
เอากล้วยปิ้งจ้าเอาสุด
กล้วยปิ้ง
30จ้า
จ้าจ้า
เนี่ยสุด30ทุกคนพิเศษ50เด้อ โอ้สุดนี้กล้วยอันนั้นบ่
กล้วยใหญ่กล้วยงาม
กล้วยใหญ่กล้วยงามเนาะ
สอนบ่กล้วย
มันตึงคักอะ แล้วก็จะมีมันพร้อมทุกคน
ปิ้งงามค่ะ
นี่ จีมันจีกล้วยจ้า นี
ค่ะนี่มาเด้อจ้า
่แม่ค้าจ้า
มาตลาดสดอำเภอบ้านม่วง
<laughs> มาทุกครั้งก็ต้องได้แวะทุกคน เพราะว่ามักกินมากล้วยเสื่อมอะไรเนี่ย
รีวิวไว้แน่รีวิวไว้แน่ขายดีๆนะ
น่ากินมากเลย
นี่เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตหยิบมาแบบนึง
อย่าเอาอันดำๆนะ
หวานเด้อนี่
อ่ะใช่
แม่
ซิมซื้อๆมันก็หวาน
เอางามๆเลย
นะซิมมันซื้อก็หวาน
เนาะ
เออยังบ่ได้ใส่อย่างเลย
แม่
หวานแล้ว
ยังบ่ได้ใส่แยมยังบ่ได้ใส่
บ่ใส่ยังแซ่บ
น้ำราด
เอาราด
เนี่ยน้ำราดจ้าเนี่ย
น้ำราดจ้านี่เข้มข้นค่ะ
ปลา เข้มข้นมากเลยบหวานเกินไปทุกคนพอดีแซ่บเนาะกลมกล่อม
หวานมันจ้า
กลมกล่อมจ้า
กลมกล่อมหอม
เนาะ มาใส่ถุงก็ได้จ้า <laughs> จับเอาเลยจ้า30 บาททุกคนนี่
สแกน
สแกนจ่ายได้ง่าย
สแกน อึ๊บ กินก่อนกินก่อนทุกคนชิมมันก่อน
เดียว
แซ่บ ตอนนี้ขายไส้กรอกทุกคนไส้กรอกอีสานจ้าทางนี้ นี่แล้วก็ปีปลาหมกปลาหมึกทุกคน ตอนนี้ก็
Thank you
บ่าย 2แล้วแล้วก็เริ่มตั้งละตั้งขายละมาอยู่ในกินกันละ ไปบ๊ายบาย โอ
คุ้ณนะจ้า
ย จ้าจ้า
ขอบใจ ขอบใจหลายๆ
<laughs> โดย <laughs> ไป
โรตีตาพระอาทิตย์
<laughs> โรตีตาพระอาทิตย์วะ เริ่มตั้งขายแล้วนี่ ย่างเนื้อย่างซีน โอ้โหมีหมกนะ
ไม่นอนนะ
หมกปลา
ดีกว่า
หมกปลานิล การไฟฟ้าอ๋อนี่เป็นห้องการไฟฟ้าน่ะ โอ้ เมียวเมียว เมียวเมียวโอ้ยเมียว เมียว ทุกคนตัดภาพมาตัวนี้ก็คือแรงแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นขนมข้องแข็งนะจ๊ะ ก็คือคุณแม่เพื่อนอะไรเฮ็ดขนมข้องแข็งทุกคน นี่ เฮากะหากะเฮ็ดช่วยคนเดียวกินนี่เนาะ นี่ขนมข้องแข็ง ขนมครองแครง อุ๊บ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 อ้าว เพื่อดำจะมาใส่
ไปออกกำลังกายกัน
อ๋อออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกายกันนะครับ
โอเคโอเคบอกกินขนมป่ะ เมื่อกี้ก็คือคุณแม่เพิ่น นึ่งข้าวเม่าทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นข้าวเม่าเนาะคนนะ ป๊าดเป็นแต่แซ่บเลยได้นี่ เพิ่นก็ใส่ มะพร้าวใส่น้ำตาลใส่กะทิอะไร นี่ข้าวเม่าไอ้แค่ ข้าวเม่า
โอ้นี่นี่
นี่ข้าวเม่า
แหนมก็มีเด้อนี่ไอเอสเองเอสเองเนี่ยแหนม
ไหน เฮ็ดเองบ่ป๊าด
ส้ม
ส้มแหนม
มื้อน่าจะได้กินมื้อน่าจะเพิ่นเป็นพอดีเลยเป็นอันนี้เป็นสามชั้น
สามชั้นที่เป็น
สามชั้น
ส้ม
ส้มแล้วก็เอามาอบ มื้ออื่นแซ่บแน่นอนถ้าเบิ่งเอาโลดรสชาติเพิ่นจะส้ม
เนาะ อ่ะทำซิมมื้ออื่นหมดแล้วซะ
ๆเก็บเข้าก่อน
เก็บไว้ก่อนนี่ข้าวเม่า
หากินได้เดี๋ยวให้ออกกำลังกายแล้ว
โอเค เอาทุกคน กินลิ้นนี่สิละ นี่ ข้าวเม่าเนาะ เมนูของหวานทุกคนบุญอ่ะเป็นจะแซ่บให้เด้อนี่นะ นุ่มเหรอข้าวเม่า ตัวนี้ก็คือ น้องบอกว่าเดี๋ยวได้กินเมนูอย่างทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะนึ่งข้าวไว้ก่อนเนาะ นึ่งข้าวไว้ก่อน อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเรากลับมาอุ่นข้าวทุกคนเนาะข้าวเหนียวทุกคน นี่อุ่นข้าวเหนียวเรียบร้อย อันนี้จะเป็นหม้ออย่างน้อยนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นหม้อทุกคนน้ำข้าวปุ้นทุกคนเนาะน้ำขนมจีนทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมมึงเนาะกับมีขนมจีนอยู่ดอกนี่ มาเดี๋ยวลองชิมก่อนเนาะ อุ๊บ หอมแล้วเนี่ย นี่ ตักมาชิมมึงนู่น น้ำขนมจีนทุกคน นี่ ลึกประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นขนมจีนทุกคน ก็แม่เพิ่น เอามาเนาะ ตั้งแต่มื้อเช้านี่แหละมื้อเช้ามื้อสวยนี่แหละ แต่มื้อเช้ามื้อสวยนี่แหละกินเมนูนี้ทุกคน อึ๊บ อ่ะประมาณนี้ทุกคนเนาะ อึ๊บ ไปนั่งกินกันทุกคนตรงนู้นแหละ มากินข้าวปุ้นก่อนทุกคน ข้าวปุ้นน้ำอย่างเนาะ ก็ถือว่ารสชาติแซ่บดีทุกคน แต่ว่าทางลาวจะเป็นน้ำปุ้นนะทุกคนนะน้ำกะทิเนาะอันนี้น่าจะบ่แม่น จะมีมะเขือนำทุกคน จะมีมะเขือนำ ก็เลยบอกฮู้กันว่าเป็นข้าวปุ้นน้ำอย่างทุกคน ขนมจีนน้ำอะไรดีเนาะ <laughs> นี่ก็คือ ส้มแหนมก็คือสุกแล้วนี่จะเป็นประมาณนี้ มา เดี๋ยวมาชิมกัน นัวดี พอดีแซ่บส้มๆมาเด้อจ้าคุณแม่
โอ้ยน้อยโพด
<laughs> อันนี้ก็คือชิมซื่อแม่ แล้วยังตอนหนึ่งนะ ยังชิ้นหนึ่ง ก็คือกินลิ้นอยู่ทุกคน
โอ้ยควันควัน
ก็คือมันมือมันนี้ ไม่ได้กินกับกินนะ ก็เลยตอนแรกมากอะกินอันเดียวเลยนะคนกินเมนูเดียวเนี่ยแล้วก็แล้วเลย ส่วนทางพุ้นกะคุณแม่กำลัง เฮ็ดนั่นอยู่ในกินทุกคน เพิ่นดังไฟเนาะ ว่าจะทอดขนมมันแหละ เดี๋ยวอีกจักหน่อยพูดแหละเพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นว่าจะทอดขนมเนาะ ยังโดดอยู่ โอ้ไฟแห้งเลยแม่
แห้งก็ใช่แห้งนี่นะ
ป้า
มันมีแห้งแน่อันนี้น่ะ
แสบตาเลย
มันแห้งได้นี่
ต้องอยู่ไกลๆแม่ระวังเลย
เฮ็ดไฟแดงมันมีขึ้นขนาด
อยู่ไกลๆแฮะตอนนี้คือ คุณแม่กำลังเฮ็ดผัดผักบุ้งไฟแดง ใส่เนื้อหมู
มันบ่แม่นแก๊สมันก็เลยนั่น
น้องมันหลีไปแล้ว โอ้ ทำเมนูผัดผักบุ้งทุกคนว้ายแม่ระวัง โอ้ยต้องอยู่ไกลๆ น่ากินนะ อาหารมื้อแลงทุกคน ป๊าดน่ากินมากเลย ผักบุ้งนะจ๊ะ ส่วนทางนี้ก็นึ่งข้าวนะแม่เนาะ ข้าวสวยทุกคน อุ๊บอุ๊บอุ๊บ แสบตาเลย ทุกคนเมนูมื้อแลงเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ คุณแม่ทอกน้ำซะอีก ตัวทอดดีจ้ะ ทอดเนื้อหมูทุกคน ทอดเนื้อหมูไร้น้ำมันทุกคน อุ้ย เป็นยังแม่
พอแล้ว
พอแล้ว
เออ
อ๋อ
มันก็ ซ้ำนั่น
สีมันก่อนระวังเลยไปเด้อ ก็คือแบบเพื่อนครัวตอนนี้ก็คือแบบควันอื้อเลยทุกคน มีแต่ควัน
มีแต่ควันมีแต่ควันควันแก๊ส
มีแต่ควันควันไฟควันถ่านเนาะ
ควัน ไฟ
เนี่ยถ้าบุญก็คือกันควันคือกันหมดเลย มีแต่ควัน
แก๊สแพงกับไต้ทาดเด้อ
แม่ แก๊สแพงทุกคน แก๊ส ถังหนึ่งเท่าไหร่แม่
โอ้เกือบ500 แม่อี30
โอ้
บาทแพง
ถังหนึ่งเกือบ500ทุกคน
เออ
ถือว่าแพงนะ
470
470เกือบ500คนนะแก๊สนะ
ไอ้ตู้มันก็มีได้พอเดือนนะ
เนาะ หนึ่งเข้าหนึ่งเข้าเฮ็ดแบบ สมมติว่า เฮ็ดในมันดุนอ่ะต้องได้เฮ็ดได้เตาถ่าน คันแน่ไวๆเนี่ยกันเตาแก๊สทุกคนเพราะว่ามันดนเกินไปอะเปลืองแก๊สเนาะ เปลืองถ่านใครก็เปลืองแก๊สทุกคนเลย คุณแม่ก็เฮ็ดแนวกินแล้วเรียบร้อยทุกคนเมื่อกี้กระโดดก็บอทัน
เออ
ไฟดีดดีดใส่ขาเมื่อกี้
เอาไฟแก๊สมันก็ลุกแบบนั้นแหละ
นี่ ไฟถ่าน วันนี้คุณแม่จะเฮ็ดอย่างต่อแม่ ทอดขนมป่ะวันนี้
ทอดขนม
โอ้ทอดขนมแล้ว อุ้ย วันนี้คุณแม่จะทอดขนมเด้อนี่นะ นี่ อุ้ย กำลังทอดขนมคล่องแคล่งเลย บ่วงจองแล้วนะแม่
อืม
แม่มาคนขนม
อันนั้นแหละ
เอาตัวนี้ป่ะ
เออล้างสักก้อนเนาะ
โอเค ว้ายมันจะไหม้จะพูด
เอาไหม
บ่ไหม้แน่ดอกนะ วิธีทอดขนมคองแคงก็คือต้องเอาน้ำมัน ค้างใส่เตาแบบฮ้อนๆเลย เห็นนะ
เช็ดตะหลิว
ยังไงคุณแม่ไปเซ็ตตะหลิวเนาะอาจจะห้องตะหลิวแม่
หลิว
ถ้าพูดเขาจะห้องบ่วงจอง <laughs> จองใหญ่บ่วงใหญ่
ตะหลิว
ตะหลิวเท่านั้นเนาะ บางอันกะเหลือเอาห้อยนะ จะได้จักกล่องเนาะเนี่ย ขนมคองแคง ลงทุนบอฮอดร้อยนะแม่เนาะ นี่อันนี้บอฮอดร้อยทุกคน
อันนี้หอดแล้ว
บอฮอดร้อยจ้า ทอดขนมป้ายทางนี้ก็ได้ เราจะเป็นผู้ให้กำลังใจ <laughs> แล้วก็เป็นคนถ่ายใส่กล่อง
อื่นไปแล้วอีกไว้ซื้อ
เอาบ่มื้อจะหายบ่แม่
อันมันบ่ทันได้นั้น
อ๋อ มื้อจะหายเนาะ
กล้องมันอยู่แต่ ร้านตั้งขายดีผม
อ๋ออยู่ไก่แท้
อืม
ต้องไปซื้อก่อน
อืม
อันนี้ก็คือต้องทอดไว้แล้วก็ผักใส่นี่ทุกคนกะละมังแบบนี้
มันหลายแนวใส่เนาะสี่แนวห้าแนว
สีแนวหาแนวพวกเรายังบ่แล้วง่าย
ผักหอมก็อยู่หลังคาพุ่น
ผักแป้นผักอย่าง
ผักแป้น
ผักแป้น
พริกไทย
พริกไทย พูดอะไรมืออื่นจะได้ห่อทุกคน
หอมเจียวก็ยังมีได้ก็ต้องได้เจียวหอมอีก
แม่นเลย นี่ซื้อมาได้นี่เจียวหอม
เออ
ว่ายังมาแล้วไงทุกคน
เลี้ยวง่ายเด้อ น่านได้แถก้อนสิได้ของมันนะ ก้อนสิเป็น
เหลืองอ้อยห้อย บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังซอยหัวหอมมันจึงให้นำเนาะ แต่ก็บ่ได้ให้นะด้วยความที่ว่าแสบตา จนได้ใส่แว่นพู้นนะ อีว่าสิบ่ให้น่ะ <laughs> อันตรายแฮงทุกคน ซอยหัวหอม อันนี้ก็คือปอกซื่อ ยังซอย ใกล้จะหมดละปอกไว้เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มทุกคน1 ทุ่ม ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็ซอยคุณยายเนาะซอยคุณยายซอยหัวหอม ซอยหอม เอาไว้ขนมคงแข้งมื้ออื่นทุกคน
มันมีน้ำนี้โอ้พอแห้งคนซื้อกินน้ำ ขวดละขวดละเศร้าคนได้เนาะ
ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนี่ผลงานทุกคนซอยหอมแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เพื่อสีซอยแล้วก็ <laughs> หายมาเลย มาทางนี้คุณแม่กำลัง เอาขนมออกจากหม้อ อุ้ย
แล้ว
ได้แล้ว ว้าว
ทีนี้แล้วทีนี้กระเจียวหอม
ว่องไวทันใจแล้วก็เจียวหอมต่อเนาะ
อืม เดี๋ยว
น่ากินมากเลย
กินได้ไหม
เดี๋ยวเอาบวงกัน
แต่แซ่บอยู่ได้นะ มันหวานอยู่เพราะใส่น้ำตาลอยู่
เอาบ่
ออกใส่น้ำตาล
นี่ประมาณนี้ก็พอแล้ว มา <laughs> ซุปขี้หมูนะว้าขนมชั้น อึ๊บ เสร็จแล้ว แซ่บดี มันๆ อยู่คุณ รสชาติก็จะหวานๆ นิดนึง นัวๆ นิดนึง แซ่บดี กรอบทุกคน เอาทุกคน ประมาณนี้ มื้อนี้ก็เลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพบกันในมื้อใหม่จ้า มื้อนี้ก็เดี๋ยวอาบน้ำเนาะ อาบน้ำแล้วก็นั่งนี่จะนอนแล้วก็นอนทุกคน บ๊ายบาย